อ๋อ บากิว เอาใหม่ครับ ยายบุญ มัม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 สักที ผมหิวแล้วครับ บากิวครับ กิวกิว มา กินมาอ่ะ กิวกินเลย กิวหิวแล้ว ยายบุญ บากิวหิวแล้วครับ อ่ะ กิวอ่ะ เอาช้อนตักกิน กินเลย อ่ะ กินเลย กินก่อนยายเลย บากิวกินก่อนยาย แน่ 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 นั่งลง กิวนั่งลง กิวนั่งลง นั่งลงรอ ไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวไม่ให้กินเลย นอนคอย หิวก็นั่งคอย นอนคอย คุณยายครับ ดุกิวทำไม กิวบอกยายบุญผีบ้า ฮ่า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  ยายบุญดุบากิวทำไมครับผม ผมหิวแล้วครับ มันทำไมไม่ได้สักทีละครับ เดี๋ยวรอก่อนนะครับ เดี๋ยว ให้บากิวมันหิวเล่นก่อน รู้แล้วครับ แกล้งบากิวครับ บากิวนอนคอย แอะ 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 นอนคอยก่อน นอนหลับคอย กิว ไปไหน ไปนั่งคอย ไปเลย ไปนั่งคอยเลย คนก็นั่งคอยเลย เดี๋ยวให้กิน เดี๋ยวให้กิน เดี๋ยวให้กินค่ะ นอนคอยนั่งคอยนะครับผม บากิวหิวครับ บากิวหิว บากิวทำหน้าสงสารจังเลย ยายบุญแกล้งหมา